Sorry ass D J.
เสร็จแล้วครับ ต้มยำไก่ วันนี้นะครับ เราจะมาทำต้มยำไก่ ไปทำกันเลยครับ ตัดเล็บมันออกให้หมดนะครับ มาทำความสะอาดนะครับ แล้วก็ส่วนอื่นๆนะครับ แล้วก็เอามาล้างทำความสะอาดนะครับ รอให้น้ำเดือดนะครับ แล้วเราค่อยใส่เครื่องนะครับ อ่า พอน้ำเดือดแล้วนะครับ แล้วก็เอา เครื่องใส่เลยนะ แล้วก็ใส่ผงชูรสลงไปนะครับ มะขามเปียกผงชูรสนะครับ ใส่ลงไปนะครับ ใส่เกลือลงไปนะครับ ใส่เครื่องปรุงเสร็จแล้วนะครับ เราก็ จะต้มไว้นะครับ ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ จนไก่สุกแล้วก็เปื่อยนะครับ แล้วเราก็จะมาชิมรสชาติกัน เมื่อต้มครบ ยี่สิบ นาทีนะครับ เราก็มาชิมรสชาติกันนะครับ ยอดครับ เมื่อไก่สุกแล้วครับ เราก็เอา ผักที่เราหั่นไว้นะครับ ใส่นะครับ เสร็จแล้วครับ ต้มยำไก่
ว้าว